สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันนี้จะมา unboxing นะคะ Star Wars Republic Commando นะคะเป็น Collector Edition นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Limited Run นะคะเท่มากๆเลยนะคะ โอเค เท่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูของข้างในพร้อมกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็คือใบ Certificate ของเรานั่นเองนะคะ Star Wars Republic นะคะ Commando นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็น Limited Collector Edition เลยนะคะ เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 4,000 นะคะ อันนี้ 2,713 อันนี้ก็คือหมายเลขของเรา นะคะ อ่ะมีใบมายืนยันแล้วนะ <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้นะคะกล่องเหล็กของ Star Wars อันนี้เนี่ยเวนดี้ชอบมากๆเลยเห็นไหม เนี่ยตรงหน้ากากของเขานะคะเป็นแบบรูปเครื่องบินอะ ลายเดียวกับตัวหน้ากล่องเลยนะคะอันเดียวกันเลยอะ <laughs> เท่ดีนะคะ ส่วนด้านในนะคะเวนดี้ก็ย้ายของเข้ามาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ตลับเกมนะคะแล้วก็อันนี้ก็หนังสืออ่ะทีนี้นะคะเวนดี้จะ ลองเล่นแล้วกันนะคะลองเล่นใน Nintendo Switch นะคะ ลองดูเนาะ <laughs> โอเค อันนี้นะคะ Nintendo Switch ของ Wendy ทริง ทริงเรียบร้อย มาแล้วนะคะ Star Wars นะคะ Republic Commando มาแล้ว
We expect great things from you. You have been born into dangerous times. A sharp mind can be the key to survival. And in this regard, you will be superior to your more common brethren. Your weapons, your armor, and most importantly, your pure and uncomplicated soldier. 6-2, the heart and soul of your team. And 07.
Ground, you will rendezvous with Delta Squad. Delta 6-2 is nearby. Your first objective is to find him and link up. The squad objective remains. Find Sun Fac and eliminate him. I will be issuing further orders as you go. Good luck, Commando. Information is necessary. Tactical information will be... Heal yourself with Bacta before you go in.
โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็คือ Star Wars นะคะ Republic Commando นะคะ อันนี้เวนดี้ลองเล่นนะคะ ลองเล่นแบบคร่าวๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ unboxing ของเวนดี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามารับชมคลิป unboxing ของเวนดี้อันนี้นะคะ โอเค ส่วนวันนี้ ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปถัดไปนะ